มีไหมวะ โอ้ Chrome โอ้โห ถือว่าไม่เกลือแล้วนะ ได้ใบนี้ แถมเป็นตัวดังด้วย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแกะ กล่องนะลุ้นการ์ดกันอีกครั้งนะ มันเป็นการ์ดเอ่อ Match Attax อีกแล้วนะ อันนี้ผม เคยเคยแกะไปแล้วรอบนึงนะ เคยทำคลิปไปแล้ว แล้วก็ อันนี้อยากจะมาลุ้นนะฮะ เอามาลุ้นจริงๆกับผมได้การ์ดตระกูลเนี้ย การ์ดซีเนี่ยเกือบครบแล้วนะฮะ แต่ว่าผมอยากจะมาล่าพวกใบแปลกๆนะ ที่ผมยังไม่ครบคือ อ่าที่เป็น Chrome Shield นะ เป็นใบโล่แล้วก็เป็นลายเซ็นเนี่ยอยากจะได้ลายเซ็น เอามาลุ้นเล่นๆนะฮะ แล้วก็ เป็นลายเซ็นแล้วก็มีอะไรนะชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเสื้อ ใช่ไหมวะมันมันมีลุ้นชิ้นส่วนเสื้อด้วยใช่ไหม Chrome Shield Autograph เฮ้ยหรือว่าชิ้นส่วนเสื้อมันลุ้นแต่ใบใบเล็กวะผมจำไม่ได้แล้วอันนี้ เอออันนี้ราคานะอันนี้ซื้อจากร้านเออ เอเชียบุ๊กนะอันนี้คือราคานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ดูว่าจะเกลือไหมเพราะว่าจริงๆแล้วผมมั่นใจว่ามีโอกาสเกลือสูงนะเพราะว่า ผมเคยได้ ได้แบบว่าผม ได้ใบอื่นเนี่ยใบพวกใบธรรมดากับใบ ตัวอื่นเนี่ยผมได้มาเยอะแล้ว เออ แล้ว ก็มาลุ้นอีกทีนะว่าครั้งนี้จะยังไงนะฮะ ก็ถ้าเกลือคงต้องต้องปล่อยนะใบซ้ำใบอะไรปล่อยปล่อยเอาทุนคืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นซองอ่าการ์ดอันนี้คือการ์ดที่เขาจะแถมแน่นะตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ยเห็นไหมบนหน้ากล่องเขาจะการันตีแล้วว่าต้องได้ใบนี้แน่นอนนะฮะ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บ เราก็จะมาแกะ ดูนะว่า หลังใบของบัปเป้เนี่ยมันจะมีใบพวก limited นะเออใบ limited พวก limited gold เนี่ย มันจะ ได้อะไรบ้างนะผมก็ยังไม่ครบนะพวกใบ limited ขาดอีกแค่ไม่กี่ใบนะครับ ประมาณสี่ห้าใบได้มั้ง อันนี้สวยนะสวยเลยผมมีแล้วแต่ว่าผมชอบการดีไซน์การ์ดเขาสวยดี อันนี้เป็นเออใบ อ๋อไอหนูเจ้าฟิลิกนะฮะ ก็เซโยเลกูเลียนนะฮะก็เฟอรานตอเรสเอ๊ะเฟอรานตอเรสเรามียังวะ โอเคนะครับ พวกนี้ มันเป็นการันตีอยู่แล้วว่ามันต้องได้มันต้องออก ก็จะมาแกะการ์ดแกะการ์ดมีทั้งหมดหกสิบหกใบนะครับ นี่ คือซองแรกนะฮะ ดูไหมมีมีอะไรหนาๆไหม ไม่มีอะไรหนาๆนะครับดูแล้วไม่น่าจะมีลุ้นเท่าไหร่นะฮะ ถ้ามีหนาๆนี่คือแบบเด็ดๆแน่นอนเนี่ย ตอนนี้มีใบ Heritage นะเป็น อะไรเนี่ย อิลาแลมเมนดี้อะไรวะเนี่ย เป็นใบ Heritage ใบ Heritage ก็สวยนะครับสี่แปดเจ็ด อืม แยกไว้โอ้คริสตันนะครับคริสตันนี่ถือว่าออกยากนะเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะโอ้นี้ก็ โอเคนะครับราฮีมสเตอร์ลิงโอ้นี้ถือว่า ใบคริสตันออกมาแล้วหนึ่ง ผมก็เก็บเรื่อยๆนะใบคริสตัน ริสเจม นี่พวกใบ normal แหละ เมนดี้วินนี่อุจูเนียนะฮะ โอ้เซบาสเตียนฮอลแลเจ้าฟิลิกซ์ บูทัสซา มาติยาวกัปตัน อาราบา โมโนชิจิมิเนส มาคอสอาคูนา คู่หูแอนโทนีนะฮะ อีวาลากิติก ออโตเอ่อเป็นลายเซ็นดิจิตอลนะฮะฟิลโฟเดน ดิวซีวอลเลอร์เวอร์จิลฟันได ดิโก้คาร์ลอส ลายเซ็นอัลฟอนโซเดวีนะฮะ อันนี้ก็ พวกนี้มันผมได้มาเกือบครบแล้วนะก็เลยแบบไม่มีลุ้นอะไรมากมายนะ ดูแล้วมีทรงเกลือแน่นอนครับ โอ้โหอันนี้ไม่มีอะไรออกแล้วแหละดูดูจาก ความความหนาของ ของการ์ดและดูด้านข้างก็รู้นะฮะว่าอะไรออกไม่ออก โอปะหัวมาด้วยใบแรกนะฮะเป็นฟาบินโยนะครับนี่ฟาบินโยไบรคริสตันนะฮะคริสตันเนี่ยถือผมถือว่ามีราคานะครับ ยิ่งถ้าได้ตัวแบบว่า พวกเมสซี่โรนัลโดอะไรแบบนี้ผมมองว่าเออมันน่าเก็บนะถ้าใครเป็นแฟนทีมไหนน่าเก็บให้ครบนะฮะ กัปตันจอแดนนะฮะ เมอร์โดซินวาลุคชอ ตอนนี้ฮอสเปอร์เอกาเซีย ซิโกเมส คาราเบรียลันซินี่ฮาวิบานส์ แชมเบอร์ลิน ปารีส อาเซนโจเลสเมเลตโจควิน โลโก้เอซีมิลานเนี่ย แดนนี่เบลน แจ็คแจ็ค เฮ้ยอันนี้ใบหนาๆนี่มันเป็นโล่ไหมวะ ใช่ไหม เป็นใบโล่หรือใบอะไร หรืออาจจะไม่มีอะไร มีไหมวะ โอ้ ไลโอเนลเมสซี่นะฮะเป็นโครมโอ้โห ถือว่าไม่เกลือแล้วนะได้ใบนี้ แถมเป็นตัวดังด้วยเฮ้ยโอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะไม่คิดว่าจะเป็นใบโครมออกนะครับ ใบโครมคือ ซี อาร์ สิบสี่ นะมันจะมีเอ่อ number ด้วยนะครับ โอ้อันนี้สวยนะครับเป็นเป็นเมสซี่นะฮะ ถือว่า โอ้ถือว่าไม่เกลือนะผมว่าหืมถือว่าคุ้มค่านะผมไม่รู้นะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะ แต่สำหรับตัวผมนะฮะได้ได้ใบแบบที่เป็นนักเตะระดับเนี้ย ตำนานแบบนี้นะแล้วเป็นตอนชุด ชุดบาซ่านะชุดทีมเก่าด้วยนะ โอ้ถือว่า โอ้ถือว่าแจ๋วนะนี้แม่ เป็นปลื้มอีกแล้วนะเป็นปลื้มอีกแล้ว โอ้ที่เหลือใบอื่นใบอื่นไม่มีความหมายแล้วนะครับ โหบอกเลยตอนแรกนึกว่าพุ่งตรงนะตอนแรกเห็นด้านข้างนึกว่าเป็นพวกเออ พวกใบอะไรอะ ใบเป็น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 โล่เป็น chrome shield นะตอนแรกเดี๋ยวมาดู recap กันนะว่ารอบนี้มีอะไรบ้างนะ ก็ นอกเหนือจากใบที่เป็นเอ่อ Limited Atomic แล้วก็จะมีใบ นี่ครับ Gold Limited Edition นะฮะทั้งหมดสามใบนะอันนี้เขาการันตีไว้ได้อยู่แล้วแต่จะได้ใบไหนนะครับแล้วก็ มี Heritage หนึ่งใบนะครับ สำหรับรอบนี้เป็น Heritage หนึ่งใบแล้วก็ มี นี่นะครับเป็นใบคริสตัลสองใบนะเป็นนักเตะที่เออ มีชื่อเสียงนะอันนี้ถือว่าเก็บได้นะผมมองว่านะ ถือว่าสวยงามนะอาจจะไม่ได้ซูเปอร์สตาร์นะแต่ว่า ถือว่ามันเป็นทีมใหญ่นะฮะแล้วก็มีใบที่เป็นใบ base นะฮะใบ base พวกนี้ ผมมีหมดแล้วนะเดบงเดบรอยเนี่ย เออมีหมดแล้วเดี๋ยวคงจะเก็บรวบรวมเยอะแล้วมาปล่อยนะครับ ว่าคงไม่เก็บซ้ำนะเพราะว่าเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็เยอะมากนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะ ข้อไฮไลท์ของตัวผมด้วยคือ มีนี่นะฮะเป็น เลโอเนลเมสซี่นะครับเป็นใบ chrome นะฮะ ซี อาร์ สิบสี่ โอ้โหเสียดายนะติดรอยนิ้วมือไปแล้วลืมใส่ถุงมือนะฮะ โอ้สวยงามนะใบ chrome นี่คือ มันเป็นเอ่อใบ เรียกว่าอะไรล่ะเป็นซีรีส์ซีรีส์ของของ Topps เขาอะ เออที่เรียกว่า Topps Chrome แต่ แต่ว่าครั้งเนี้ยเอ่อ Topps Topps เนี่ยเขาเอา chrome เนี่ยมาใช้กับ เอ่อซีรีส์ของ Match Attax ที่เป็นการ์ด trading card game นะ ซึ่งถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะเพราะว่า ดูความหนาของการ์ดที่เป็นเอ่อการ์ด chrome นะมันสวยจริงๆนะครับแล้วก็มันแบบสมชื่อนะ chrome อะโครเมียมอะ โอ้ดูครับมันเงาแวบแล้วก็การ์ดมีความหนานะฮะดูแข็งแรงนะครับแล้วก็สวยน่าเก็บสะสมนะซีรีส์ของ Topps Chrome Topps Match Attax Chrome นะแล้วก็ปกติอ่ะไอ้ Topps Chrome เนี่ย ก็จะมีบล็อกแยกของเขานะแต่ว่า ตัวที่เป็น Match Attax ธรรมดาที่เราซื้ออยู่เนี่ยของซีซั่นสองพันยี่สิบสองเนี่ย เขาก็มีการแทรกที่เป็นใบ Topps Chrome เนี่ย Topps Match Attax Chrome อ่ะมาด้วยนะฮะซึ่งไอใบที่แทรกมาทั้งหมดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ใบนะสิบกว่าใบหรือยี่สิบใบอ่ะ ใน ยี่สิบ ยี่สิบใบเนี้ยมันจะไม่มีอยู่ในกล่องกล่อง Topps Chrome ธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่ในเฉพาะ ของที่เป็น Match Attax เออเท่านั้นนะ Match Attax สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย เออถือว่าโอ้โห ถือว่าเฮงนะครับจริงๆมันออกยากนะตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ย Match Attax ซีซั่นเนี้ยผมไม่เคยได้ใบพวกนี้เลยนะเออมีครั้งแรกที่ได้แล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นตัวที่ ตัวที่ดีด้วยนะครับเป็นตัวที่แบบน่าสะสมมากๆนะตัวนี้จะต้องหาซองใส่ top load แล้วนะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะคงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับโอ้บอกว่าเป็นปลื้มมากๆนะการเปิดการ์ดนะครับรอบนี้ไม่ผิดหวังนะไม่เกลือนะครับก็ขอบคุณนะที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม